อาจารย์สุภกิจรุ่งโรจน์นะครับถือว่าเป็นอาจารย์วิทยากรระดับประเทศเลยนะพลังของอาจารย์ที่เยอะวันนี้นะครับถือว่าคนเรียนเนี่ยตอบรับเป็นอย่างดีมากฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับที่จะมีการเชงเปลี่ยนพลังตัวเองนะครับทุกท่านครับหลักสูตรนี้นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้รับประกันเลยว่าท่านจะต้องติดใจไปอีกนานแสนนานครับพบกันที่หลักสูตร ACM The Power of Change ทุกคนทุกท่านเลยครับ
เป็นโอกาสที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตนเองนะครับ The Power of Change นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ หากคนเรามีความเข้าใจ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะเข้าไปสู่เป้าหมายในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนครับ
The Power of Change เป็นงานแรกนะครับ เป็นรุ่นที่1นะครับ ซึ่งเราจะมีรุ่นที่ 2 เราพลาดไม่ได้จริงๆครับ กับหลักสูตร ACM The Power of Change เพราะความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ครับ
ACM The Power of Change รุ่นที่ 2 จากกระแสตอบรับอย่างล้นหลามในรุ่นที่ 1 ลงทะเบียนเต็มทุกที่นั่งกับอาจารย์สุภกิจรุ่งโรจน์นักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับประเทศ พลังที่มีมากกว่าคนอื่น แค่ปลายจมูกก็สามารถสร้างความสำเร็จได้ ด้วย ACM The Power of Change วันเสาร์ที่ 8 เมษายน แล้วพบกัน